สวัสดีครับ มาต่อคลิปที่สองกันเลยครับ ผมอยู่ที่บอนสีบ้านเทพเนรมิตนะครับ Facebook ผมขึ้นให้แล้ว มาดูกันครับว่าคลิปที่สองมีอะไรเริ่มต้นสวยๆกันบ้าง มาเริ่มกันที่ลูกไม้สวยๆใบใหญ่แบบนี้นะครับ แปดร้อย เทวกรรมรังรัก สี่พันเก้าร้อย พรเจ้าสาว สี่พันเก้าร้อย นารีบูรพา สามพัน ครับ มีสองต้นนะครับ ขอนแก่น หนึ่งพันห้าร้อย สาวเมืองสิงห์ หนึ่งพัน กาฬสินธุ์ แปดร้อย พระยามน หกร้อย หมอยอดเดช หนึ่งพันห้าร้อย หมอจินดา หนึ่งพันห้าร้อย ในเมือง หนึ่งพันสองร้อย โพธาราม หนึ่งพันแปดร้อย ราชบุรี หนึ่งพันแปดร้อย เกษตรศาสตร์ แปดร้อย องคุลิมาน สามพัน องคุลิมานมีต้นลูกด้วยนะครับ เก้าร้อย ฤาษีโคบุตร หนึ่งพันสองร้อย ต้นนี้ก็เป็นสาวเมืองสิงห์นะครับ ห้าร้อย พรหมพิมาน เจ็ดพันเก้าร้อย เมืองเกาะเกร็ด หกพันเก้าร้อย อุดรธานี หนึ่งพันแปดร้อย สาวเมืองสิงห์ต้นนี้ก็ หนึ่งพัน นะครับ มณีวาสนา สองร้อย เหลืองปิยราช เก้าร้อย บางใหญ่ หนึ่งพันสองร้อย นางรากสดเทวี หนึ่งพันแปดร้อย บันดาลทรัพย์ หนึ่งพันสองร้อย เมษายน หนึ่งพันแปดร้อย ชมพูทวีป สามพันเก้าร้อย ทองเนื้อนวล หนึ่งพันห้าร้อย นิพยาสุรเสนนะครับ เก้าร้อย จังหวัดเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ท้าวสุรนารี สองพันห้าร้อย พริกกระเกลือใบใหญ่มากครับ สามพันห้าร้อย ยอดมงกุฎนะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิ่งมหามงคล หนึ่งพันสองร้อย สุครีพจัดทัพ หนึ่งพันห้าร้อย พญาขอม สี่พันเก้าร้อย สีเข้มสวยมากครับ รัตนสิน สี่พันเก้าร้อย ส่วนต้นนี้รัตนสิน สองพันห้าร้อย ครับ มาดูกันต่อที่ร้านบอนสวยๆนะครับ Facebook พรทิพย์เลอทวีทรัพย์ ฟาโรสองพันครับ โมจิโต้รีเวิร์ส สองพันห้าร้อย มอร์นิ่งดิว สองพันห้าร้อย มิโดริซาว สี่ร้อย จะมีต้นเล็กลงมานิดนึงนะครับ สามร้อย ผักบุ้งด่างก็มีนะครับ ต้นเล็ก ห้าร้อย แล้วก็มีต้นใหญ่นะครับ หนึ่งพัน บอนนาญี่ปุ่นครับ สามร้อย ต้นใหญ่ สี่ร้อย นะครับ บอนนาไทยนะครับ ต้นนี้ สองหมื่น ครับ ต้นนี้ก็ สองหมื่น นะครับ มีต้นเล็กด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน สีสวยนะครับ บอนนาไทย หนึ่งหมื่นห้าพัน มาถึงร้านอาทิตย์นะครับ ชื่อตาม Facebook ที่ขึ้นให้เลยนะครับ ร้านนี้รับทำตู้อบบอนสีด้วยนะครับ อย่างที่เห็น สองเมตร หนึ่งพันสองร้อย บาท จะให้ครบชุดเลยนะครับ ขวัญดาวสวยๆแบบนี้ สี่พันห้าร้อย ขวัญดาวต้นนี้ เจ็ดร้อย ครับ สีมหาโพธิ์ เจ็ดร้อย นางวิชุดาต้นนี้สวยมากครับ นี่เป็นต้นแม่นะครับ ต้นลูกก็มีนะครับ สองพันห้าร้อย ส่วนนางวิชุดาต้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย ครับ ทศกัณฐ์กัดสีสวยมากเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับ ผ่าออกมาแล้วมีลูกนะครับ ทศกัณฐ์ สองพัน ครับ ทั้งสองกระถางเลย ปลาบูทอง สามพัน ฟอร์มกอสวยมากนะครับ ต้นนี้ ส่วนใครที่ชอบลุ้นชายชลลุ้นก็มีนะครับ กระถางละ สองร้อย บาท ต้นนี้เป็นพันดาวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย สวยเหมือนขวัญดาวเลยนะครับ เทพดารา สองพัน นพเก้า สองพันสี่ร้อย ครับ มีสามกระถางนะครับ ทรัพย์ทวีคูณ สี่พันห้าร้อย สาวบางแค เก้าร้อย สงขลา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ธาตุบางแก้วต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับ ราคา สี่หมื่น ครับ ปิ่นรัตน์ หนึ่งพันแปดร้อย มีเบบีด้วยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ปิ่นรัตน์ ปราสาททอง ห้าร้อย วันศุกร์ สองพัน ครับ ที่ตลาดมีข่าวมาฝากประชาสัมพันธ์นะครับ จะมีการประกวดไม้ด่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ ใครที่สนใจก็โทรสอบถามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ได้เลย มาถึงร้านนี้ตั้มรถไฟครับ และยังเป็นคนดูแลพื้นที่ตลาดที่นี่ด้วยนะครับ ใครสนใจเรื่องงานการประกวดไม้ด่าง ทักเฟซไปได้เลยครับ หลวงราชเสน่หา เจ็ดร้อยห้าสิบ เศรษฐีเงินล้าน แปดพันห้าร้อย เศรษฐีเงินล้านมีลูกด้วยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ดูสิครับ ใบฮาร์ปสวยมาก อสงไขย หนึ่งหมื่นสองพัน สีสวยมากจริงๆครับ อสงไขย นี่ครับให้ดูอีกรอบครับ ธาตุบางแก้ว เจ็ดพัน เกาะเกร็ด หนึ่งหมื่นสามพัน เทพอักษรา เจ็ดพัน ต้นนี้ แปดพันห้าร้อย ครับ แล้วก็จะมีต้นใหญ่นะครับ หนึ่งหมื่น ชายชลต้นนี้ สามพันห้าร้อย ครับ มาต่อกันที่ร้านบอนสีอาจารย์เอกนะครับ ร้านนี้ก็ไปขายที่สิงห์บุรีด้วยเหมือนกัน เข้าไปชมได้นะครับที่ อี พี สิบแปด สิงห์บุรี มีบอนสีสวยๆเยอะเลยนะครับ เดินกันต่อก็มาเจอร้านพี่ก๊อฟนะครับ Facebook สวนสนามบอนสี ร้านนี้เขามีบอนสีเพิ่งจดทะเบียนด้วยนะครับ เรามาดูกันครับ ต้นที่ผมพูดถึงก็คือต้นนี้ไงครับ พรพระศิวะ สีเข้มสวยมากครับ ต้นนี้จดทะเบียนวันที่สองกุมภาพันธ์นี้เองนะครับ ตอนนี้พี่ก๊อฟก็กำลังเริ่มขยายพันธุ์นะครับ เปิดให้จองแล้วนะครับ ทักไปที่เพจของพี่ก๊อฟได้เลย สวนสนามบอนสี ได้เห็นของจริงแล้วสวยมากจริงๆครับ พรพระศิวะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นนะครับ ที่จดทะเบียนพร้อมกันเลย พลอยสุพรรณ พี่ก๊อฟฝากบอกว่าเสาร์อาทิตย์หน้านะครับ สิบสอง สิบสาม จะมีมาขาย ห้า ต้น นิศิลานักปราชญ์นะครับ สองพันห้าร้อย เพชรเจ็ดสี สี่ร้อยห้าสิบ นี่ก็จะมีนินมณีนะครับ หัตถเทพ ธงชัย สามร้อยห้าสิบ ด้านนี้ก็จะมีองค์หญิงทอฝันนะครับ สามร้อยห้าสิบ เหมือนกัน ดารานพรัตน์ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรสุวรรณโชติ สองพันห้าร้อย ครับ มีวันศุกร์ด้วยนะครับ เก้าร้อย แล้วก็กระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ หนึ่งพันสองร้อย ครับ ถาดนี้ก็มีพัทยานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้นเล็กก็ หกร้อย นะครับ นางรักสดเทวี เก้าร้อย เทพเทวฤทธิ์ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ แนะนำให้ทุกคนมาที่ตลาดนี้นะครับ บรรยากาศน่าเดินมาก มาต่อกันที่บอนสีสวยๆร้านพรพิสิทธิ์บอนสีนะครับ ร้านนี้ผมขึ้นเบอร์โทรให้เลยนะครับ รับรองมาที่นี่เราไม่ผิดหวัง ต้นนี้ท้ายเหมืองนะครับ ห้าพัน ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน สามพัน นะครับ ใบใหญ่สวยนะครับ แล้วยังมีต้นเล็กลงมาหน่อยนะครับ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน หนึ่งพันห้าร้อย เบบีก็มีเยอะนะครับ อย่างเช่นเกาะเกร็ด สี่ร้อย ยอดมงกุฎ สี่ร้อย นะครับ หรือว่าทศกัณฐ์เทพเทวา ท้าวหิรัญพนาศูนย์ก็มีนะครับ เดินกันต่อเลยครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ยังเยอะนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงร้านพี่จอนนี่นะครับ เรามาดูกันครับว่าร้านพี่จอนนี่มีบอนสีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ลูกไม้ต้นนี้เป็นต้นโชว์นะครับ สีสวยมาก มีต้นลูกนะครับ ลูกไม้ สามพัน เทพนาคา หนึ่งพันห้าร้อย หลวงปู่ขาว หนึ่งพันแปดร้อย สองฝั่งโขง สองพันแปดร้อย ศิลาหุ้มทอง สามพัน งามวงวาน สี่พันห้าร้อย เมืองเกาะเกร็ด แปดพันห้าร้อย เกาะเกร็ดต้นนี้ก็ หกพันห้าร้อย นะครับ เทพจุติ แปดพัน เศรษฐีพันล้าน สี่พันห้าร้อย ธิดาสวรรค์ เก้าร้อย ครับ ต้นนี้ทศกัณฐ์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มุกดาหารก็มีนะครับ สองพันห้าร้อย และตอนนี้เราก็มาถึงร้านมิสเตอร์จอห์นบอนสีนะครับ ร้านนี้บอนสีสวยๆเยอะเลยนะครับ จะมีต้นแม่มาโชว์ด้วยนะครับ แต่ร้านนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ คลิปผมมีปัญหานิดหน่อย เอาไว้อาทิตย์หน้าผมมาอัปเดตร้านนี้ให้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่อง Araiwa พาไปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อาทิตย์หน้ามาดูกันครับ ว่างานประกวดไม้ด่างของที่นี่จะสวยขนาดไหน